ของการให้บริการในยุคนั้นครับว่าคลาสสิกแค่ไหนครับ
เข้าสู่ช่วง ADS Classic ที่เราจะมานำเสนอโฆษณาเก่าๆ ที่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆ คน ในสัปดาห์นี้เราจะขอนำเสนอโฆษณาเก่าที่รวบรวมผลงานจากปรมาจารย์โฆษณาในเมืองไทย อย่างอาจารย์สรรพสิริวิริยะสิริ ในชุดสุดท้ายมาย้อนรอยเก็บไว้ให้คนรุ่นต่อมาได้ชมกัน จะเป็นโฆษณาอะไรบ้างนั้น ต้องลองไปติดตามชมกันครับ เริ่มต้นกันด้วยโฆษณาเนยแข็งยี่ห้อดังจากต่างประเทศ ที่สร้างเรื่องราวในช่วงรับประทานอาหารเช้าของครอบครัวหนึ่ง ที่แต่ละคนเป็นมนุษย์ล่องหน นับว่าเป็นการครีเอทีฟงานจากคนรุ่นเก่า ที่สร้างจินตนาการได้ล้ำความคิดไปอีกขั้น ลองไปชมโฆษณาชุดนี้พร้อมๆกันครับ
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วเนยตราดาวของโปรดของพี่เลยจ๊ะ
อ้อขอโทษลืมไปค่ะว่าคุณพี่น่ะขาดเนยตราดาวไม่ได้เลย
วิเศษนักเนยตราดาวอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วยพี่ถึงได้ชอบ อร่อยมีประโยชน์ราคาถูกเนยตราดาว
อีกหนึ่งโฆษณาเป็นของยาระบายท้องผูกในรูปแบบช็อกโกแลตจากต่างประเทศที่อธิบายเรื่องแบบง่ายๆ แต่เข้าใจกันทั่วถึง โดยมีพรีเซนเตอร์เป็นพิธีกรคนดังในยุคนั้น อย่างอาคมมกรานนท์มาร่วมแสดงกับตัวการ์ตูนอีกด้วยครับ
บรูคแลกยาระบายช็อกโกแลตรับประทานง่ายบรูคแลกใช้ได้ทุกเพศทุกวัยบรูคแลกยาระบายช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์ของเวสต์มินสเตอร์แลบอราทอรีประเทศอังกฤษ
ต่อกันด้วยโฆษณาปั๊มน้ำมันตราดาว อีกหนึ่งปั๊มน้ำมันที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน โฆษณาตัวนี้ออกมาเพื่อตอกย้ำว่าไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนทั่วไทยก็สบายใจได้ เพราะมีปั๊มนี้พร้อมให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่นั่นเองครับ
ไปทุกแห่งหนใด ไปถึงที่ไหนไหนท่านอยู่ไม่ไกลจากเครื่องหมายตราดาว ท่านจะขึ้นเหนือล่องใต้ฝางตะวันออกตะวันตกบริการคาวเทคให้ความสะดวกมีเรียงรายอยู่ตามเส้นทางทั่วประเทศยานยนต์ทุกชนิดทุกประเภทไม่ว่าเก่าหรือใหม่เดินทางใกล้หรือไกลเชื่อถือและนิยมใช้ผลิตภัณฑ์คาวเทคเช่นเบนซินซุปเปอร์ไฮให้กำลังเป็นเยี่ยมและน้ำมันเครื่อง RPM ซุปเปรีมสีทับทิมรักษาเครื่องยนต์เป็นยอดช่วยให้ปลอดภัยในการเดินทางเชิญแวะรับบริการเมื่อท่านเห็นเครื่องหมายตราดาว ตราดาวเห็นเห็นทั่วไทยเดินทางใกล้หรือไกลไปถึงไหนไหนชายคาเทคซุปเปอร์ไฮ
ปิดท้ายในสัปดาห์นี้ด้วยโฆษณานมสดยี่ห้อดังที่อยู่คู่กับคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน และมาพร้อมกับสรรพคุณที่ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่มาแรงในยุคนั้นเลยทีเดียวครับ
ผู้ป่วยปรารถนาการปลอบประโลมและนมสดตราหมีของสวิสเพื่อฟื้นคืนสุขภาพ
ทุกคนชื่นชมที่ผมแนะนำให้ดื่มนมสดตราหมีเมื่อป่วยไข้
เพราะนมสดตราหมีช่วยให้อนามัยสมบูรณ์ทุกบ้านจึงดื่มแต่นมสดตราหมีนมสดตราหมีดื่มได้ดีทั้งครอบครัวและโปรดจำไว้ว่านมสดตราหมีไม่ใช่จะมีประโยชน์เฉพาะผู้เจ็บป่วยเท่านั้นยังมีค่าเลิศล้ำสำหรับทุกท่านด้วยอย่าลืมนมสดตราหมีดีที่สุด
และนั่นก็เป็นโฆษณาในอดีตที่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน ซึ่ง The Ads Show นำกลับมาให้คุณได้ชมและศึกษา เพื่อให้เราได้รู้ว่าคนรุ่นเก่ามีวิธีการครีเอทีฟโฆษณาออกมาเป็นยังไงบ้าง สัปดาห์หน้าเราจะมีโฆษณาเก่า ๆ มาย้อนให้ชมกันอีก ต้องไปคอยติดตามชมกันครับ
นั่นเป็นโฆษณาในยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคบุกเบิกของวงการในช่วงนั้นก็ว่าได้ครับ ซึ่ง The Ad Show รวบรวมโฆษณา